เคยสงสัยกันไหมครับว่าแค่เล่นไฮโลครั้งเดียวเนี่ยนะ จะทำให้คนคนหนึ่งต้องตกงาน ถึงขั้นเสียตำแหน่งหน้าที่การงานไปเลยได้จริง ๆ เหรอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ว่าค่ำคืนที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาในงานศพเนี่ย มันกลายเป็นจุดจบในอาชีพของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งไปได้ยังไง มันมีคำกล่าวเก่าแก่บทหนึ่งนะครับ เป็นพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า อคัตถุตตะอมายมุคัม แปลง่ายๆ ก็คือ การเป็นนักพนันเนี่ยเป็นหนทางสู่ความพินาศ ซึ่งคำพูดนี้แหละครับ โห มันเข้ากับเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้แบบเป๊ะๆเลย ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ พนันในงานศพ โดนไล่ออก ฟังดูแล้วมันแบบจริงดิ แค่นี้เองเหรอคำตอบคือ ใช่ครับ โดนไล่ออกได้จริง ๆ และจะบอกว่าเรื่องราวเบื้องหลังเนี่ยนะ มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เล่นไฮโลแค่เกมเดียว โดนปรับมาแค่1,000เดียวเอง แต่ผลที่ตามมาคืออะไร คือต้องออกจากงาน ต้องเสียตำแหน่งไปเลย เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง นี่แหละครับ คือคำถามใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกัน โอเค งั้นเรามาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวกันเลยดีกว่า ว่าจากวงไฮโลที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร มันบานปลายกลายเป็นคดีวินัยร้ายแรงไปได้ยังไง ลองจินตนาการตามกันนะครับ บรรยากาศงานศพต่างจังหวัด ชาวบ้านก็มารวมตัวกันเพื่อแสดงความเสียใจใช่ไหมครับ แล้วก็นะครับ ในบางที่เนี่ย การตั้งวงเล่นอะไรกันเล็กๆ น้อยๆ มันก็เหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้ว เพื่อที่จะได้อยู่เป็นเพื่อนเจ้าภาพไปทั้งคืน แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อหนึ่งในคนที่นั่งอยู่ในวงนั้น ดันเป็นผู้ใหญ่บ้าน เท่านั้นแหละครับ เรื่องทั้งหมดมันเปลี่ยนไปเลย แล้วเรื่องมันก็เดินเร็วมากครับ ดูสิครับ จากแค่โดนจับเข้าวงไฮโล ไปศาลจ่ายค่าปรับไปแค่1,000 บาท เรื่องมันน่าจะจบใช่ไหมครับ ไม่จบครับ กลับมีคนไปยื่นเรื่องร้องเรียนทางวินัย แล้วเรื่องก็ไปถึงผู้ว่า จนสุดท้ายมีคำสั่งให้ไล่ออกจากตำแหน่ง โอ้โห จากวงไฮโลกลายเป็นคำสั่งไล่ออก มันเร็วมาก นี่แหละครับคือความน่าสนใจของคดีนี้ ความเร็วในการบานปลายของมันนี่แหละ แน่นอนครับว่า โดนไล่ออกทั้งที ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องสู้สิครับ เขาก็มีเหตุผลในมุมของเขาเหมือนกันนะ ซึ่งข้อโต้แย้งของเขานี่แหละ ที่ทำให้เรื่องมันเข้มข้นขึ้นไปอีก อ่ะ เราไปฟังฝั่งผู้ใหญ่บ้านกันบ้างดีกว่าว่าเขาว่ายังไง คือทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาโต้แย้งมาเป็นข้อๆเลยนะครับ เขาบอกว่า เฮ้ย นี่มันเกมการเมืองชัดๆ เขาโดนฝ่ายตรงข้ามแกล้ง แล้วตัวเขาเองเนี่ยนะ ก็ไม่ได้เป็นเจ้ามือซะหน่อย แค่นั่งๆอยู่ในวงเฉยๆ ส่วนที่ยอมจ่ายค่าปรับไปง่ายๆ ตอนแรกเนี่ย ก็เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก อยากให้มันจบๆไป แล้วเขาก็ยกข้อกฎหมายมาสู้ด้วยนะ ว่ากฎหมายน่ะเขาให้ไล่ออกเฉพาะคนที่เป็นเจ้ามือ ไม่ใช่ผู้เล่นสักหน่อย แถมเรื่องเนี้ยเนี่ย ตอนแรกนายอำเภอดูแล้วยังบอกว่าแค่ว่ากล่าวตักเตือนก็พอ แถมพยานทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาไม่ได้เป็นคนติดพนันอะไรเลย เห็นไหมครับ ประเด็นมันเลยอยู่ที่ตรงนี้แหละ มันคือการมองคนละมุมกันเลย ฝั่งผู้ใหญ่บ้านมองว่า โอ้ย เรื่องขี้ปะติ๋วโดนการเมืองเล่นงานชัดๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งราชการกลับมองว่าไม่ใช่ นี่มันคือการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ซึ่งคำคำนี้นะครับในทางวินัยข้าราชการเนี่ยโอ้โห มันเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วคดีนี้ก็สู้กันไปเรื่อยๆครับ จนในที่สุด เรื่องก็ไปถึงศาลปกครองสูงสุด ซึ่งคำตัดสินของศาลในครั้งนี้แหละครับ ที่กลายมาเป็นบรรทัดฐานสำคัญ และเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เลย และแล้วคำตัดสินก็ออกมา ผลก็คือศาลยืนตามคำสั่งไล่ออกครับ ไล่ออกสถานเดียว แต่ที่มันพีคกว่านั้นคือเหตุผลของศาลครับ เพราะศาลไม่ได้มองว่าปัญหาหลักคือการเล่นพนัน แต่มองไปที่สิ่งที่มันลึกกว่านั้น นั่นก็คือความประพฤติในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ นี่แหละครับคำที่เป็น keyword ของคดีนี้เลย ผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ฟังดูแรงใช่ไหมครับ ซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันหมายถึงการที่เจ้าหน้าที่รัฐทำอะไรบางอย่างที่มันไปทำลายเกียรติของตัวเองทำลายความเชื่อมั่นของชาวบ้าน แล้วก็ทำลายชื่อเสียงของตำแหน่งหน้าที่ที่ตัวเองเป็นอยู่อย่างรุนแรง คำถามคือ แล้วศาลเอาอะไรมาวัดล่ะครับว่าแบบไหนถึงเรียกว่าร้ายแรงศาลเขาก็วางหลักเอาไว้ 4 ข้อให้เราเข้าใจง่าย ๆ ครับ 1. คือดูที่ตัวคนทำเลย ว่ามีตำแหน่ง มีเกียรติ มีสถานะทางสังคมแค่ไหน 2. คือดูว่าสังคมโดยรวมเขารู้สึกยังไงกับการกระทำแบบนี้ 3. ดูที่เจตนาว่าตั้งใจทำหรือเปล่า และสุดท้ายข้อ 4 ดูว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันไปทำลายภาพลักษณ์ของหน่วยงานราชการมากน้อยแค่ไหน แล้วพอลองเอาหลัก 4 ข้อนี้มาจับกับคดีของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยลองคิดตามไหมครับ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหน้าที่หลักๆ คืออะไรครับ ก็คือดูแลความสงบเรียบร้อย บังคับใช้กฎหมายใช่ไหมครับ แต่พอไปเจอคนทำผิดกฎหมายซึ่งซึ่งหน้าเขาทำยังไงครับ แทนที่จะเข้าไปห้ามหรือไปแจ้งความ กลับเดินเข้าไปร่วมวงกับเขาซะเอง และนี่แหละครับ คือหมัดน็อกเลย การที่เขาเลือกที่จะเดินเข้าไปเล่นด้วยตัวเองเนี่ยศาลมองว่ามันคือการแสดงเจตนาที่ชัดเจนมากว่าฉันจะทำผิดกฎหมาย มันคือการไม่ให้เกียรติ ไม่เคารพกฎหมายที่ตัวเองต้องดูแลรักษา และที่สำคัญที่สุด มันคือการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจของชาวบ้านที่มีต่อตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแบบพังทลายไปเลย เรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ยนะครับ มันเลยกลายเป็นบทเรียนราคาแพงเลย ไม่ใช่แค่สำหรับตัวเขาคนเดียวนะ แต่สำหรับเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนเลยก็ว่าได้ และบทเรียนที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร เรามาดูกันครับ บทเรียนที่ชัดเจนที่สุด และสำคัญที่สุดจากเรื่องนี้ก็คือ ถ้าได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเมื่อไหร่ ชีวิตส่วนตัวกับเรื่องงาน มันจะแยกออกจากกันไม่ได้อีกต่อไป มันคือเรื่องเดียวกันครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าต่อให้เลิกงานแล้ว หรือไปเที่ยวอยู่จังหวัดอื่น ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบเลยก็ตาม แต่ในสายตาคนทั่วไปก็ยังเป็นข้าราชการอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีอยู่ตลอดเวลา เพื่อรักษาเกียรติของตำแหน่ง และรักษาความน่าเชื่อถือของตัวเองเอาไว้
สุดท้ายเรื่องทั้งหมดมันก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้นจริง ๆ นะครับ ที่คำกล่าวที่ว่า การเป็นนักพนันเป็นทางแห่งความเสื่อม สำหรับผู้ใหญ่บ้านคนนี้ การพนันแค่ครั้งเดียวนั้น มันนำความเสื่อมมาสู่หน้าที่การงานและเกียรติยศของเขาแบบหมดสิ้นจริง ๆ มันก็เลยเกิดเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ตกลงแล้วมาตรฐานทางจริยธรรมของคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย มันควรจะสูงกว่าคนธรรมดาทั่วไปมากน้อยแค่ไหนกันแน่